ก้มนิดนึงเนี่ยเชยคางเข้ามาอย่างนี้ ก้มนิดนึง ต้องให้ก้มก่อน
ก้มคอ
แล้วช้อนคางแล้วเชยคางมาอย่างนี้ แล้วผลักตัวนี้ไปนิดเดียวแล้วเขาดึงตัวนี้เข้ามาหาตัวเอง
ไปเฉียงไปข้างหน้าเหรอ
อย่างเงี้ย
อุ้ย
แค่นี้
มันจะอย่างนี้อันตรายไหม
ถ้าทำไม่ได้ก็อันตราย
แต่เมื่อกี้มันเส้นนี้ตึงมากเลยอาจารย์
ถ้าทำผิดขึ้นมาเนี่ย
แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าทำตัวนี้เสร็จแล้ว
แต่ท่านี้น่าจะปลอดภัยกว่านะผมว่านะ
ทำตัวนี้เสร็จแล้ว
ก็มาทำอีกรอบ
เสร็จแล้วก็
ทำท่านี้น่าปลอดภัย
ถ้าทำตัวนี้ได้แล้วคือ ให้ยืนขึ้น
ยืนขึ้น
มือประสานท้ายทอย ทำแบบนี้เพื่อที่จะจัดกระดูกตรงนี้อีกที
ชุด
จัดกระดูกตรงนี้ เนี่ย ย่อตัวนิดนึง บอกไม่ต้องให้เขายืดตัวให้เขาตัวทำครับก้มนิดนึง ก้มนิดนึงเพื่อที่หน้าอกเราจะชนแผ่นหลังเขา
แล้วไงยกอ่ะ แอนอ๋อ
ยกเขาขึ้น ยกหิ้วช้อนใต้รักแร้เขาขึ้น แล้วก็แอนมาข้างหลังเรา
แล้ว ถ้าคนทำตัวเตี้ยกว่าล่ะ
ฮะ
คนทำตัวเตี้ยกว่ามันจะดึงไม่ขึ้นเลย
ต้องช้อนข้างหลัง
อืม